สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี๋ทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ G310GS ครับ รถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2018 เลขไมล์ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงนะฮะ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ้าวมาชมเลยครับ คันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมาอาจจะรอสักครู่นะครับ คันนี้เลขไมล์ต้องบอกว่าตัวเรือนไมล์เนี่ยค่อนข้างจะ delay นะครับ มาเกือบ 10 วินาทีเลยนะเนี่ย 7,157 กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันเลยนะครับ สามารถขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้เลย คันนี้ครับ หน้าจอเรือนไมล์สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ปุ่มกดเรือนไมล์สามารถใช้งานนะครับ ตัวปุ่มเนี่ยไม่มีถลอกไม่มีเปิดแน่นอนรุ่นนี้ชอบเป็นนะฮะต้องบอกงี้เลยนะแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับกรอบเรือนไมล์ครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง ฟังก์ชันการใช้งานครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเลยครับผมนี่ครับหัวโช้คครับไม่มีรอยขันรอย service แผงข้างบนเดิมสวยไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับนะฮะมาพร้อมกับโลโก้ BMW ครบๆเลยแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับประกับไฟฟ้าเดิม ตัวหนังสือนะครับสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมครับไม่มีสึก ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนนะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับ ชุดครอบถังเดิมครับ สีเดิมนะครับน็อตเดิม ฝาถังสวยแทบไม่มีรอยเลยครับรอยผุสีพองไม่มีฮะตัวครอบถังต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขนแมวเช่นเดียวกัน ไม่มีแตกร้าวด้วยเบาะนั่งครับไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งด้านท้ายเป็นสีเดิมสวย ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกัน rack ด้านท้ายของเดิมก็มีมาให้ครบๆแบบนี้เลยครับ ด้านหน้าครับชิวหน้าเดิมครับนะฮะสวยใสโคมไฟหน้าเดิมเช่นเดียวกันแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันครับ ปากนกเป็นสีเดิมครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับ ไม่มีแตกร้าวด้วย บางคนหน้าเดิมครับ ไม่มีขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันกระบอกโช้คไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าแล้วด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ล้อหน้าครับยางหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 7,000 กิโลเมตรแท้นะครับขอบล้อด้านหน้า นะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินและล้มสไลด์ ไฟทับทิมอยู่ครบแกนโช้คสวยไม่มีตามดและรั่วซึมเลยนะครับนี่ครับแผงหม้อน้ำเดิมครับผมไม่มีบุบยุบและรั่วซึมนะครับหน้าเครื่องแห้งใสไม่มีหยดเยิ้มครับแฟริ่งด้านขวาโลโก้ BMW อยู่ครบเลยนะฮะนี่ครับ GS ก็อยู่ครบนะครับนี่เฟรมเดิมสวยครับแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวหรือเก็บงานพักเท้าฝั่งขวายางเต็มขาเบรกหลังไม่คดไม่งอนะฮะคันนี้ครับยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะเราฟังเสียงท่อคันนี้กันนะครับ นี่ครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะคันนี้อัตราเร่งเป็นยังไงครับ นี่ครับอัตราเร่งดีครับตอบสนองดีมากขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ อัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้โหเนียนๆเลยฮะนี้ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% เกือบเต็มนะฮะ ไฟท้ายเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวบังโคลนหลังเดิมครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับสีเดิมนะครับเฟรมเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่ง นะฮะแฟริ่งด้านขวาครับโลโก้ BMW อยู่ครบครับไม่มีขีดข่วนแตกร้าวเลยนะฮะเห็นไหมครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับเพราะนี่คือ 7,000 กิโลเมตรแท้ครับเป็นไงบ้างคันนี้ โอ้โหต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่จริงๆเจ้าของเดิมเนี่ยใช้มา 7,000 โลก็จริงแต่ว่ารถใหม่จริงๆครับนี่ฮะ 129,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 35,500 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบ ฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกนะครับถ้าคุณมองหา G310GS นะครับที่เป็นสีแดงนะฮะเล็กไมล์น้อยแบบนี้คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่ๆครับรถสวยและก็ใสมากๆเป็นรถใช้มือเดียวถ้าคุณหาอยู่รีบมาจัดนะฮะตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณ3คันสำหรับ G310GS นะครับแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับ สวัสดีครับ